มาออกแล้ว ขณะนี้สตินแมนเป็นตัวนำยูนิคอร์นเป็นตัวที่สอง มันโกวารี่ที่สาม ที่วากรที่สี่ ที่โค้งไปสามสตินแมนเป็นตัวนำ โมโนโพลีเป็นตัวที่สอง ยูนิคอร์นที่สาม ทิวากรที่สี่ ผู้การหลอที่ห้า ที่โค้งไป10ออกทางตรง สตินแมนเป็นตัวนำ ผู้การหลอเป็นตัวที่สอง นี่สตินแมนเป็นตัวนำผู้การหลอเป็นตัวที่สอง นี่ สตินแมนเป็นตัวนำสุติจาเป็นตัวที่สองผู้การหลอที่สาม